นี่เลยนะครับทุกคนนะเนยที่เด็ดเลยนะครับ เนยถังทองนะฮะนิวซีแลนด์นะฮะ
ใช่ค่ะซื้อยากร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ไม่ไม่ค่อยจะมี ไส้โกโก้ค่ะหรือช็อกโกแลต อันนี้เราก็ใช้ของนำเข้า
ตอนนี้ก็นำเข้านะฮะ
วิปครีมค่ะวิปครีมยี่ห้ออาร์เชอร์นะคะอันนี้ก็ไม่อ้วนเหมือนกัน
วิปครีมนะ ครับผมอันนี้เป็นไส้อะไรครับเนี่ย
แถมให้ไส้น้ำสลัดค่ะน้ำสลัดไก่หยองเราใช้น้ำมะนาวแท้กับน้ำมันรำข้าวค่ะ
อันนี้ก็เป็นไส้ที่ทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมะนาวแท้กับน้ำมันรำข้าวตัวนี้จะไม่อ้วน
ครับผม
ไม่อ้วนไก่หยองแทน
ไก่ยองนะครับ สีสวยเลยนะฮะหอมเลยนะครับ สวัสดีนะครับท่านผู้ชมตลอดถ่ายคลิป YouTube นะครับตอนนี้ผมอยู่ที่จังหวัดอยุธยานะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ร้าน สถานีปังนะฮะเป็นร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านนะครับเป็นร้านขนมปังปิ้งเตาถ่านชื่อดังนะฮะเดี๋ยวเราไปดูด้านในกันนะครับ
ค่อยแม็กค่อยแม็กที่หลังต้องรอให้พี่ทำเสร็จก่อนนะค่อยแม็ก
แม่ค้ากำลังยุ่งเลยนะครับช่วงนี้นะครับ
เพราะว่าไม่งั้นเดี๋ยวพี่จะ
ออเดอร์มารัวๆเลยนะครับ
สองสี่หก
ตอนนี้กำลังจะทำอะไรครับตอนนี้
ทำไส้เนยนมค่ะทำให้ลูกค้าไลน์แมนกับหน้าร้านจ้ะ
ครับผมออเดอร์นะฮะทั้งมีทั้งหน้าร้านแล้วก็ไลน์แมนนะครับทุกคนนะครับ
ต้องให้พี่ทำเสร็จก่อนนะค่อยแม็กอีกทีหนึ่งเนยนมสี่ห้าหก สอง
เดี๋ยวเรามาดูกันนะครับ ตัวนี้เป็นทีเด็ดทางร้านเลยใช่ไหมครับ
หมายถึงเนยใช่ไหมคะใช่จ้ะใช่
ใช่ครับ เนยนี่จะเป็นเนยอะไรนะฮะ
เป็นเนยนิวซีแลนด์ค่ะเป็นนมสดเป็นนมสดแท้อันนี้มันจะไม่อ้วนคนทานคีโตทานได้ค่ะ
อืมครับผม
นี่ถังละตอนนี้ราคาน่าจะอยู่ถังละพันสี่แล้วค่ะพันสี่ถึงพันสี่ห้าสิบ
โอ้โหครับก็ ก็ไม่ธรรมดานะครับก็แพงเอาเรื่องเลยเลยนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเราก็ต้องหาอะไรที่แตกต่างจากร้านอื่น
อืมครับผม
ใช่ค่ะคนอื่นเขา
ตอนนี้ร้านย้ายมาอยู่ตรงนี้ได้นานหรือยังครับตอนนี้
ได้ประมาณสามเดือนแล้วค่ะสามเดือน
สามเดือนแล้วนะครับอ่าครับผมใครที่ ยังไม่รู้นะครับว่าร้านนี้นะฮะย้ายมาอยู่ตรงนี้แล้วนะครับ แต่ก่อนนี่คืออยู่
อยู่หน้าโรงพยาบาลจ้ะ
หน้าโรงพยาบาลนะครับ
อันนี้ด้านข้าง
ด้านข้างนะครับตอนนี้นะฮะ
ค่ะ
ก็คือเนย
นี้ทานเนยอันนี้เยอะได้ไม่เป็นไรไม่อ้วน
กินได้ไม่อ้วนนะฮะ
<laughs> ได้ค่ะแต่อ้วนขนมปังแทน
<laughs> ขนมปังนี่คือทุกก้อนทุกลูกนี่จะเท่ากันเลยใช่ไหมครับ
อ่าไม่ค่ะ
ราคาจะต่างกันยังไงครับ
หมายถึงราคาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
ราคาก็ ถ้าเป็นไส้ที่เราทำเองจะราคา ยี่สิบห้า บาทนะคะส่วนอันนี้เราอ่าเป็นสำเร็จรูปเนยนมเนยน้ำตาลเบสิกจะราคา
ครับผม
ยี่สิบ บาทค่ะ
ครับผมนะฮะ ตอนนี้มีกี่ไส้มีกี่หน้าครับตอนนี้
ตอนนี้ราคาน่าจะสิบสี่ไส้แล้วค่ะสิบสี่ไส้
อืมครับผม
ถ้า ยี่สิบห้า บาทเป็นไส้ที่เราทำเอง
ครับ
จ้ะ
อืมนะฮะวันนี้ลงมาเยอะเลยนะครับทุกคนนะครับ อ่าแวะมาอุดหนุนได้เลยนะครับ ทุกคนนะฮะร้านเปิดตั้งแต่กี่โมงนะครับ
ตอนนี้จะถ้าช่วงโควิดใช่ไหมคะก็ปรับเวลามาเป็นบ่ายโมงถึงสองทุ่ม
ครับผม ครับ
ค่ะประมาณนี้
อืมครับผม ถ้าใครไม่สะดวกที่จะมาร้านก็โทรมาสั่งได้นะฮะ
เพราะว่า โทรมาสั่งได้เพราะว่าตั้งแต่ช่วงโควิดปกติเส้นเนี้ยจะเป็นเส้นที่คนเยอะมากคือจะไม่ค่อยมีคนอยากมารถติดมากๆแต่โควิดก็คือเงียบเลย
ครับผม ขายมานานแล้วยังครับเนี่ยแบบนี้ ขายมากี่ปีแล้วเอ่ย
ขาย ถ้านับรวมกับที่ยังไม่มีร้านนะคะก็หนึ่งปีแล้วค่ะ
ครับ หนึ่งปีแล้วอืม
ใช่หนึ่งปีจ้ะหนึ่งปี
อันนี้
อันนี้ไส้เนยนมน้ำตาลจ้ะ
นมน้ำตาล ไส้เนยนมน้ำตาลนะฮะนี่เลยนะครับทุกคนนะเนยที่เด็ดเลยนะครับ เนยถังทองนะฮะนิวซีแลนด์นะฮะ
หาซื้อยากร้านอุปกรณ์เบเกอรี่ไม่ไม่ค่อยจะมี มันก็เลยขึ้นราคาแต่ก่อนพันสามเองค่ะเดี๋ยวนี้ก็ไปพันสี่แล้ว
อืมครับผม
ขึ้นราคาไปเรื่อย
นี่เป็นไส้อะไรเอ่ย
ๆไส้โกโก้ค่ะหรือช็อกโกแลตนี่เราก็ใช้ของนำเข้ามันจะออกขมๆ
ตัวนี้ก็นำเข้านะฮะ
ใช่ค่ะจะออกขมๆหน่อยไม่หวานเลี่ยนจ้ะ
อืมครับผม
นี่ก็เป็นอีกไส้ที่ขายดี
อันนี้นะฮะ
อันนี้ก็จะเป็นไส้
ตัวนี้เป็นอะไรเอ่ย
อ่าวิปครีมค่ะวิปครีมยี่ห้ออาเชอร์นะคะอันนี้ก็ไม่อ้วนเหมือนกัน
วิปครีมนะฮะ ครับผมใจดีมากนะครับบอกยี่ห้อด้วยนะครับทุกคนนะ
<laughs> ได้เลยเพราะว่ายี่ห้อนี้มันราคาค่อนข้างสูงเหมือนกัน
ครับผมแล้วขนมปังนี่คือเรารับมาจากไหนครับเนี่ย
อันนี้เราทำเองเหมือนกันค่ะทำเอง
ขนมปังนี่ก็ทำเองเลยนะ
ใช่
อืม
เพราะเรามีแฟรนไชส์ด้วยเราต้องคุมราคาให้มันถูกกว่าท้องตลาดหน่อย
ครับผม ขายมันตั้งนานยังไม่ได้ถามชื่อแม่ค้าเลยแม่ค้าชื่ออะไรนะครับ
ชื่อป่านค่ะป่าน
ชื่อป่านนะฮะนี่นะฮะแม่ค้าชื่อป่านนะครับ มาอุดหนุนได้เลยนะครับทุกคนรับรองไม่ผิดหวังนะฮะราคาเริ่มต้นอยู่ที่เท่าไหร่นะ
ยี่สิบยี่สิบห้าบาทค่ะ
ยี่สิบยี่สิบห้าบาทเองเท่านั้นนะครับ
ใช่แต่ว่าเวลามีโปรอะค่ะก็อย่างเช่นหกแถมหนึ่งสุดท้ายแล้วก็ถ้าใช้โปรก็ตกลูกละยี่สิบบาทจ้ะ
ครับผม
แล้วก็มีอีกโปรถ้ามีคนท้องคุณหมอพยาบาลอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มาใช้โปรนี้ได้ซื้อกี่ชิ้นก็ได้เราแถมให้หนึ่ง
ครับผมถือว่า
อันนี้เดี๋ยวแถมไส้นี้ไปให้
สวยแล้วใจดีด้วยนะครับ
เดี๋ยวแถมไส้นี้ให้ด้วยพี่เขาไม่ได้ติ๊กแต่ว่าไส้นี้ขายดี
อันนี้แถมด้วยนะ อันนี้เป็นไส้อะไรครับ
แถมให้ไส้น้ำสลัดค่ะน้ำสลัดไก่หยองเราใช้น้ำมะนาวแท้กับน้ำมันรำข้าวค่ะ
ตัวนี้ก็เป็นไส้ที่ทำเองใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะมะนาวแท้กับน้ำมันรำข้าวตัวนี้จะไม่อ้วน
ครับผม
ไม่อ้วนไก่หยองแทน
ไก่หยองนะฮะ ไก่หยองนี่จะอ้วนใช่ไหม
<laughs> ค่ะ
ครั้งหนึ่งนี่คือจะย่างได้กี่ลูกครับเนี่ย
ถ้าใจจริงๆก็ประมาณเก้าลูกค่ะ ถ้าอัดแน่นเกินไปมันก็จะไม่ค่อยกรอบ
อืมครับผมต้องวางให้มันห่างๆกันด้วยนะ
ใช่ค่ะ เพราะว่าเดี๋ยวไส้มันจะปนกัน
อืมครับผมนี่นะ
เพราะงั้นเดี๋ยวช็อกโกแลตจะปนฮอกไกโดก็กลายเป็นอีกสีหนึ่งเลย
อ่าเดี๋ยวเราไปดูตอนที่เขาย่างกันนะครับทุกคนนะครับ ครั้งหนึ่งนี้จะย่างนานไหมครับ
อันนี้ประมาณมันกะไม่ได้แล้วแต่บางทีมันอยู่ที่จำนวนลูกด้วยค่ะ
ครับ
แล้วก็อยู่ที่แรงลมของวันนั้นๆ ถ้าลมพัดเร็วมันก็จะกรอบไวอะค่ะถ้ามันไม่มีลมก็อาจจะนานหน่อย
อืม ครับ ครับผม ก็จะกลับ
อย่าไปบอกแล้วทำตามเดี๋ยวไม่
<laughs> ก็จะกลับด้านบ่อยๆนะครับทุกคนนะครับ นี่นะฮะ ขายดีมากนะครับทุกคนนะฮะ นะจะใส่ ถุงกระดาษแบบนี้เลยนะครับ
ใช่ค่ะเป็นถุงฟู้ดเกรดอันนี้ ใส่กับอาหารได้จ้ะปลอดภัย
ใจดีมากเลยครับบอกบอกยี่ห้อด้วยนะครับ
<laughs>
<laughs> ใครที่จะค้าขายขนมปังก็ตอนนี้แฟรนไชส์ยังรับอยู่ไหมครับตอนนี้
รับอยู่ค่ะ แต่ว่ารับไม่เยอะแล้ว เพราะว่าเอาที่เราดูแลไหวเนาะ
ครับผมตอนนี้มีกี่สาขาแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้มี ยี่สิบสอง สาขาค่ะยี่สิบสองสาขา
ยี่สิบสองสาขานะครับ
ทั่วประเทศ
ทั่วประเทศเลยนะครับ
ใช่ แต่ก็มีหลายสาขาที่หยุดไปช่วงโควิด เพราะว่า แบบบางที่เป็นพื้นที่แบบสีแดงอะค่ะ เขาก็กลัวเนาะ
ครับผม
ติดครอบครัวเขา
ร้านตรงนี้นะครับผมก็มาตั้งได้สาม เดือนแล้วนะฮะ ถือว่าปังสุดๆนะครับ แม่ค้าก็ปังขนมปังก็ปังนะฮะ
<laughs>
ปังปังทุกอย่างนะครับ
ขออนุญาตนะคะ อ่า ไข่เค็มเนยนมน้ำตาลฮอกไกโดโกโก้ ไข่เค็มเนยนมน้ำตาลฮอกไกโดโกโก้
ขนมปังนี้เขาจะผลิตเองด้วยนะครับทุกคนนะครับ
ใช่ค่ะ มันจะนิ่มอย่างเงี้ย มันจะ
อ่า
เด้งขึ้นมา
อ่านิ่มๆเด้งๆเลยนะครับ
ใช่ค่ะ มันจะนิ่ม มันจะไม่เหมือนขนมปังตามทั่วไป ไข่เค็มกับเนยน้ำตาล
เป็น ออเดอร์นะฮะ ทางออนไลน์นะครับทุกคนนะครับ ตัวนี้จะเป็นนมอะไรครับ
อันนี้เหรอคะอันนี้นมข้นทั่วไปเลยจ้ะ
นมข้นทั่วไปเลยนะ
ใช่จ้ะ เลือกได้ตามใจเลยว่า ส่วนใหญ่นมข้นก็รสชาติคล้ายๆกันหมด
จะเสร็จแล้วนะครับทุกคนนะครับ
หนูเอา สีเข้มไปหน่อย ตอนแรกจะทำของพี่ที่หลังสุดไปเลย จะได้แบบยังกรอบอยู่ ใบเตยชาไทยฮอกไกโดโกโก้ ของพี่ทานนี่ไหม
ไม่ครับ
เอากลับเลยใช่ไหม
ครับผม
ค่ะเขียนใบเมนูได้เลยจ้า ขนมปังหกแถมหนึ่งนะคะร้านนี้อีกโปรหนึ่งขนมปังสองเครื่องดื่มสองในราคาหนึ่งร้อยจ้ะ ใบเตย ชาไทย ฮอกไกโด
อืมย่างมาได้ ดีเลยนะครับทุกคนนะครับ สีสวยเลยนะฮะหอมเลยนะครับอืม
แล้วก็ใบเตยชาไทย ใบเตยชาไทยไข่เค็มเนยน้ำตาล ชาไทย ไข่เค็ม เขียนชื่อตรงหัวมุมด้วยนะคะ อันนี้ตัวแถมจะอยู่ในถุงนี้นะคะ
ครับผม แม่ค้าใจดีนะแถมให้ด้วยนะครับ
เขียนชื่อให้หนูตรงหัวมุมด้วยนะคะเดี๋ยวสลับบิลกันนะ รอในร้านได้นะจ๊ะ
เสร็จแล้วใช่ไหมครับ
เสร็จแล้วจ้ะ
เรียบร้อยนะครับผม
ก็ สำหรับลูกค้านะคะที่ชมเพจเนาะชม YouTube ช่องพี่เนาะ
ครับผม
ถ้า ช่องอะไรนะ
ตะลอนถ่ายคลิป
ตะลอน
ถ่ายคลิป
ตะลอนถ่ายคลิปเนาะก็
ครับผม
บอกได้เลยมาจากช่องของพี่เดี๋ยวหนูจะแถมให้ลูกนึงนะคะผ่านมาอยุธยาก็มาอุดหนุนได้นะคะเปิดทุกวันค่ะหยุดทุกวันอังคารค่ะ
ครับ ครับผม
และสวัสดีค่ะ
โอเคนะครับ ขอบคุณมากเลยนะครับผม โอเคนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาไปก่อน ก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับก็อย่าลืมแวะมาอุดหนุนนะฮะร้าน
ทำไข่ ไข่ไข่เค็ม
สถานีปังนะฮะ ร้านนี้รับรองนะครับ ไม่ผิดหวังนะฮะ
ไข่เค็มเนี่ยพี่ทำเนยพี่ลืมทำเนยน้ำตาลนะ
คลิปหน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม
มันต้องเนยน้ำตาล